แนวข้อสอบใบขับขี่รถยนต์และจักรยานยนต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมวดที่หนึ่งกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ ข้อ ยี่สิบเอ็ด รถที่สามารถนำมาจดทะเบียนต้องมีลักษณะอย่างใด กไก่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องและผ่านการตรวจสภาพรถ ขอไข่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้อง คอควาย รถที่ซื้อจากศูนย์จำหน่ายรถทั่วไป งองู รถที่ผ่านการตรวจสภาพรถจากสถานตรวจสภาพรถเอกชน เฉลย กไก่ รถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องและผ่านการตรวจสภาพรถ ข้อ ยี่สิบสอง รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กไก่ รถของวัด ขอไข่ รถของมูลนิธิ คอควาย รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งองู รถของผู้บัญชาการทหารสูงสุด เฉลย คอควาย รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้อ ยี่สิบสาม รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กไก่ รถของวัด ขอไข่ รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด คอควาย รถของสภากาชาดไทย งองูรถของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก เฉลย ขอไข่ รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด ข้อ ยี่สิบสี่ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กไก่ รถของสำนักพระราชวังที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่เลขาธิการพระราชวังกำหนด ขอไข่ รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คอควาย รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด งองู ทุกข้อถูกต้อง เฉลย งองู ทุกข้อถูกต้อง ข้อ ยี่สิบห้ารถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กไก่ รถที่เจ้าของรถแจ้งการไม่ใช้รถ ขอไข่ รถยนต์นำเข้า คอควาย รถสามล้อส่วนบุคคลงองู รถจักรยานยนต์นำมาใช้ในหมู่บ้าน เฉลย กไก่ รถที่เจ้าของรถแจ้งการไม่ใช้รถ ข้อ ยี่สิบหก รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กไก่ รถที่ไผผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่ายหรือที่ผอผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิตประกอบหรือนำเข้า และยังไม่ได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่น ขอไข่ รถสามล้อส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์นำมาใช้ในหมู่บ้าน งองู รถของวัด เฉลย กไก่ รถที่ไผผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่ายหรือที่ผอผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิตประกอบหรือนำเข้า และยังไม่ได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่น ข้อ ยี่สิบเจ็ด รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กไก่ รถยนต์รับจ้าง ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถดับเพลิง งองู รถตู้ส่วนบุคคล เฉลย คอควาย รถดับเพลิง ข้อ ยี่สิบแปด รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กไก่ รถพยาบาลที่มิใช่เป็นรถสำหรับรับจ้าง ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์รับจ้างงองู รถตู้ส่วนบุคคล เฉลย กไก่ รถพยาบาลที่มิใช่เป็นรถสำหรับรับจ้าง ข้อ ยี่สิบเก้า รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กไก่ รถตู้ส่วนบุคคลขอไข่ รถของมูลนิธิ คอควาย รถของวัด งองูรถของกระทรวงทบวงกรมเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัด สุขาภิบาลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาและราชการส่วนท้องถิ่นที่เรียกชื่ออย่างอื่น ทั้งนี้เฉพาะรถที่มิได้ใช้ในทางการค้าหรือกำไร เฉลย งองู รถของกระทรวงทบวงกรมเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัด สุขาภิบาลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาและราชการส่วนท้องถิ่นที่เรียกชื่ออย่างอื่น ทั้งนี้เฉพาะรถที่มิได้ใช้ในทางการค้าหรือกำไร สามสิบ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กไก่ รถบดถนนของเอกชนขอไข่ รถบดของรัฐวิสาหกิจ คอควาย รถแทรกเตอร์ของเอกชนงองู รถแทรกเตอร์ส่วนบุคคล เฉลย ขอไข่ รถบดของรัฐวิสาหกิจ ข้อ สามสิบเอ็ด รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กไก่ รถแทรกเตอร์ของเอกชนขอไข่ รถแทรกเตอร์ของรัฐวิสาหกิจ คอควาย รถบดถนนของเอกชนงองู รถบดถนนของผู้ว่าราชการจังหวัด เฉลย ขอไข่ รถแทรกเตอร์ของรัฐวิสาหกิจ ข้อ สามสิบสอง รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กไก่ รถของสภากาชาดไทย ขอไข่ รถของมูลนิธิร่วมกตัญญู คอควาย รถของวัด งองู รถของมูลนิธิสายใจไทย เฉลย กไก่ รถของสภากาชาดไทย ข้อ สามสิบสาม รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กไก่ รถของบุคคลในคณะผู้แทนทางการทูต ขอไข่ รถของมูลนิธิร่วมกตัญญู คอควาย รถของวัด งองู รถของมูลนิธิสายใจไทย เฉลย กไก่ รถของบุคคลในคณะผู้แทนทางการทูต ข้อ สามสิบสี่ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กไก่ รถดับเพลิงของอบต.ขอไข่ รถตู้ส่วนบุคคลคอควาย รถตู้รับจ้าง งองู รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล เฉลย กไก่ รถดับเพลิงของอบต.ข้อ สามสิบห้า ประสงค์จดทะเบียนรถต้องยื่นคำขอที่ใด กไก่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่ง ขอไข่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ ที่ตนมีภูมิลำเนา คอควายยื่นคำขอต่อนายทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบก งองู ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนตามสถานที่ตั้งที่จำหน่ายรถนั้นๆ เฉลย ขอไข่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ ที่ตนมีภูมิลำเนา ข้อ สามสิบหก รถที่จดทะเบียนแล้วหากประสงค์จะเปลี่ยนสีรถต้องดำเนินการอย่างไร กไก่ ดำเนินการเปลี่ยนสีได้ทันที ขอไข่ แจ้งนายทะเบียนภายใน สิบห้า วัน คอควาย แจ้งนายทะเบียนภายใน สามสิบ วัน งองู แจ้งนายทะเบียนภายใน เจ็ด วัน เฉลย งองู แจ้งนายทะเบียนภายใน เจ็ด วัน ข้อ สามสิบเจ็ด หากประสงค์เปลี่ยนแปลงตัวถังรถต้องดำเนินการอย่างไร กไก่ เปลี่ยนแปลงแล้วจึงจะมาดำเนินการที่สำนักงานขนส่ง ขอไข่ ขออนุญาตนายทะเบียนตามภูมิลำเนาที่จดทะเบียนรถคอควายต้องแจ้งเปลี่ยนแปลงภายใน สิบห้า วัน งองู ไม่ต้องแจ้งการเปลี่ยนแปลงเพราะไม่ใช่สาระสำคัญของตัวรถ เฉลย ขอไข่ ขออนุญาตนายทะเบียนตามภูมิลำเนาที่จดทะเบียนรถ ข้อ สามสิบแปด ผู้ตรวจการตามพรบรถยนต์คือใคร กไก่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่งตั้ง ขอไข่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกคอควาย เจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งจำกัดงองู เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกและเจ้าหน้าที่ตำรวจเฉลย กไก่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่งตั้ง ข้อ สี่สิบ กรณีเจ้าของรถมีภารกิจไม่สามารถมาดำเนินแจ้งย้ายรถต่อนายทะเบียนภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด ข้อใดถูกต้อง กไก่ มีความผิดต้องชำระค่าปรับแจ้งย้ายเกินกำหนด ขอไข่ ไม่เสียค่าปรับเนื่องจากจำเป็นกควาย รถไม่สามารถแจ้งย้ายได้ งองู ผิดทุกข้อเฉลย กไก่ มีความผิดต้องชำระค่าปรับแจ้งย้ายเกินกำหนด กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ